บริษัท Lasership และ Ontrac ได้เปิดศูนย์คัดแยกสินค้าใกล้ๆกับเมืองฟิลาเดลเฟีย ที่อยู่ในรัฐเพนซิลเวเนีย ในช่วงก่อนถึงฤดูการท่องเที่ยว ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ เราก็จะมาพูดถึงบริษัท Lasership กับ Ontrac กันก่อน Ontrac นั้นจะเป็นบริษัทด้านโลจิสติกส์ของเอกชน ที่ทำสัญญาบริการขนส่งสินค้า ระดับภูมิภาคในตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ส่วน Lasership นะครับ จะเป็นบริษัทขนส่งระยะสุดท้าย ระดับภูมิภาคที่ให้บริการในภาคตะวันออก และภาคตะวันตกตอนกลางของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้นั้น บริษัท Lasership ได้เข้าซื้อกิจการ Ontrac ด้วยมูลค่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ทั้งสองนั้นกลายเป็นผู้ให้บริการขนส่งสินค้า ระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยเครือข่ายของ Lasership นั้นจะรวมกันอยู่ในทิศตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เครือข่ายของ Ontrac นั้นจะปกคลุมในรัฐตะวันตก โดยการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ ก็จะมีจุดประสงค์เพื่อเป็นบริการขนส่งสินค้าข้ามทวีประหว่างชายฝั่งตะวันตกและตะวันออก ที่สามารถให้บริการจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียง สามถึงห้า วัน และยังช่วยทำให้ผู้ค้าปลีกนั้นสามารถเข้าถึงผู้บริโภคในภูมิภาคที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด และเมื่อไม่นานมานี้ Lasership และ Ontrac นั้นได้ประกาศว่าพวกเขานั้นได้เปิดศูนย์คัดแยกสินค้าใหม่ ก่อนที่จะถึงฤดูการช้อปปิ้งในช่วงวันหยุดยาว เพื่อที่จะช่วยในการจัดการกับปริมาณของอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้พัสดุนั้นไหลเวียนได้ดีขึ้น และบริษัทนั้นยังวางแผนในการเพิ่มพนักงานแบบ full time และพนักงานตามฤดูกาลอีก สี่ร้อย คน เพื่อที่จะช่วยเหลือในการทำงาน